เมนูต่อไป ตอนแม่ทำอะไรครับ
กุ้งผัดสะตอ ใส่น้ำพริกเผา เพราะว่ามันจะได้ออกเผ็ดหน่อยว่าวันนี้เราเตรียมเครื่องมาค่อนข้างจะน้อย
น้ำพริกเผานี่คือเผาไว้นาน
น้ำพริกเผานี่เป็นน้ำพริกเผาที่ซื้อจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาอร่อยมาก เราจะอาศัยของเขามาใช้เพราะว่ามันเขาทำไว้อร่อย
นี่
แล้วก็เดี๋ยวกันนะ ผัดพริกสะตอแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นผัดกะเพราปลาหมึก
เมื่อกี้แม่ใส่น้ำมันลงไปใช่ไหม
ใส่น้ำมันแล้วอ่ะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะฮะน้ำมันพืชนะฮะใส่น้ำมันมากน้อยแค่ไหนฮะ
ประมาณนั้น จะได้ไม่เยอะจะได้ไม่เลี่ยนเกินไป
ประมาณนั้นคือประมาณไหนอะ
ประมาณสัก1 ช้อนโต๊ะ
ไหนไหน แต่เห็นแม่เทพรวดลงไปเลยนะ
เนี่ยประมาณเอาไว้1 ช้อนโต๊ะหรือ2 ช้อนโต๊ะอ่ะ2
โอเค
ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ
เนี่ย 2 ช้อนโต๊ะเนี่ย2 ช้อนเนี่ย
ไหนไหน2 ช้อนโต๊ะอย่างนี้นะ
แล้วก็
โอเค
พริกกระเทียม
เทพรวดลงไป
หน่อยไป
แม่แบบเล่าความประทับใจในการกินสะตอผัดกุ้งหน่อยทำไมแม่ถึงชอบเมนูนี้
มันอร่อยชอบสะตอ ชอบสะตอทุกอย่างสะตอต้มจิ้มน้ำพริกสะตอผัดชอบหมดทุกอย่าง
กินตั้งแต่เด็กๆแล้วมั้ย
เด็กๆไม่มีจะกินกินตอนแก่
พอผมรู้ว่าคุณแม่ชอบกินสตอนะครับผมก็เลยไปหาข้อมูลมา พบว่าสตอมีส่วนช่วยในการบำรุงสายตาช่วยเจริญอาหารป้องกันหลอดเลือดอุดตันลดความดันโลหิตโอ้โหแค่นี้ผมก็สบายใจแล้วครับจริงประโยชน์ของสตอมีเยอะแยะนะฮะลองไปหาดูครับเวลาคุณแม่ชอบทานอะไรนะฮะลองไปหาดูถ้ามันมีประโยชน์เนี่ยหาให้ท่านทานเยอะๆเลยนะครับ <laughs> แม่เริ่มกินสตอตอนอายุอะไหร
ตอนโตไม่รู้อายุเท่าไหร่
โอเคฮะ ตอนนี้แม่ทำอะไรฮะ
ตอนนี้กำลังผัดพอผัดพริกกระเทียมพริกเผาไป เดี๋ยวพอมันหอมเลยเราก็ใส่กุ้งสะตอต้องใส่ทีหลังสุดเลยใส่สะตอปุ๊บเอาขึ้นเลยเพราะว่าสะตอถ้ามันนานเกินไปมันจะไม่อร่อย
ทำไมอ่ะ
มันจะสุกเกินไปมันจะไม่อร่อย นี่หอมแล้ว
นี่เป็นสูตร แม่จรรยาฮะ แต่นี้ไม่มีอะไรมากน้ำมันลงไปประมาณ2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ พริก ขี้หนูตำ
กระเทียม
กระเทียมพริกขี้หนูกระเทียมตำด้วยกันแล้วก็
เดี๋ยวต้องใช้พริกขี้หนูสวนมันจะหอมอร่อย
พริกขี้หนูสวนนะแล้วก็พริกเผา ซึ่งพริกเผาเราได้มาจากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะ ที่บ้านนี้คืออะไรที่เรา
มันเอาไว้ได้ทำต่อเนื่องได้เราก็จะเอาไว้เราจะไม่ยอมทิ้งอะไรง่ายๆไม่ว่าอะไรที่มันเป็นกับข้าว
นี่คือน้ำพริกเผาเหลือเงี้ยเราก็จะเก็บไว้
ใช่เราจะเก็บไว้
นะฮะเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ
ใช้ประโยชน์
อย่าง นี่เมื่อวานที่ผมก็เอาอะไร เอาตัว น้ำมันกระเทียมเจียวมาผัดกับข้าว
อันนั้นก็ใช้ได้เพราะเราว่ามีไว้ประจำบ้านอยู่แล้ว
นี่คือสูตรแบบ
สบายสบายอยากกินอะไรก็ทำ
อยากกินก็กินนะฮะ
ใส่ผงปรุง
ใส่ผงปรุง
นิดหน่อย
ผงปรุงนี่เป็นผงปรุงแบบสูตรอะไรฮะ ผงปรุงแบบต้องเป็นแบบไหนป่ะหรือว่าทุกยี่ห้อ
ผงปรุงมันก็ แล้วแต่จะเลือกกินไม่ต้องไป
แม่จรรยาชอบกินเผ็ดไหม
ชอบกินเผ็ดๆ
คลุกไปคลุกมาพอแล้วกุ้งสุกแล้ว
ให้ กุ้งมันสุกหน่อยเพราะว่าผัดนี่กุ้งต้องสุกถ้าไม่สุกแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้เสียง่าย
ดูยังไง ดูยังไงฮะว่ามันสุก
ต้องให้มันแห้งๆกว่านี้ไหมเนี่ยเนื้อมันยังขาวๆอยู่เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวชิมก่อน จืด เราไม่ชอบหวานเราไม่ต้องใส่เลยน้ำตาล เราจะปรุงธรรมดานี่อย่างเดียว เติมน้ำนิดนึง
เติมทำไมอ่ะ
เพื่อให้น้ำมันขลุกขลิกขลุกขลิก
เมื่อกี้บอกผัดแห้งๆ
มันแห้งแล้วก็ต้องเติมหน่อยนึงไม่งั้นเนื้อกุ้งมันจะแข็งแล้วก็ให้มันขลุกขลิกขลุกขลิก
อืม
ต้องน้ำขลุกขลิกหน่อยไม่งั้นมันแห้งไปมันจะไม่อร่อย
ตั้งชื่อเมนูว่า
ผัดกุ้งผัดสะตอกุ้งสด
ไม่เอาที่มันแบบ
ผัดพริกสะตอกุ้งสด
เอาอีกเอาชื่อที่เป็นของเรา
ผัดอะไรดีวะ
เอาเลยแล้วแต่เราเลย
เดี๋ยวก่อนคิดว่า
เอาที่แบบที่เราอยากได้ชื่อของเราเลย
ผัดสะตอแซ่บ ผัดสะตอรสแซ่บ
ขอที ตั้งชื่อเมนูนี้
สะตอรสแซ่บเพราะว่ามันเผ็ดแซ่บ
ว่า ผัดสะตอรสแซ่บ
นี่นะใส่แล้วเดี๋ยวขึ้นเลย
ผัดสะตอรสแซ่บ
นี่ดูก่อนว่ามัน
โอ้ ตอนนี้ดูอะไรฮะเราดูอะไร
ใส่หมดเลยดีกว่า
<laughs> แล้วตอนแรกทำไมกักไว้
ไม่ต้องเอาไว้ ให้ดูว่ามันจะเยอะเกินไปไหม
อ๋อ ดูยังไงว่ามันเยอะไม่เยอะ
ก็มันจะเยอะกว่ากุ้งหรือเปล่า
เมนูนี้ใช้กุ้งอีกประมาณ
ถอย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 เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดหน่อย ใส่ใบมะกรูดหน่อยมันจะได้หอม เครื่องแกงเผ็ดนี่แหละเดี๋ยวเอาเราใส่ใบมะกรูด
เอาใบมะกรูดใส่เพื่อ
ให้มันหอมขึ้น
ใส่โอ้หอมเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ใช้กุ้ง4 ขีดนะฮะประมาณสัก 3-4 ขีดเต็มกระทะเลย นี่ ขายเท่าไหร่ฮะ
โหอันนี้เหรอเดี๋ยว
ขายหมดกระทะนี่เท่าไหร่
เดี๋ยวนะต้องคิดค่าสะตอก่อน
สตอเท่าไหร่
40 60 200เนี่ย
ถ้าใครนะฮะอยากได้นะฮะกระทะนี้นะฮะ200 บาทเท่านั้นฮะถูกมากนี่เต็มชามเลยนะฮะถูกกว่าไปซื้อที่อื่นนะฮะ pre-order ฮะ สั่งได้ วันหนึ่งเราผัดแค่เอางี้ไหม ถ้าอยากได้แบบนี้นะวันหนึ่งเราทำแค่20 ชุดเท่านั้น
สตอเยอะมาก
ให้เยอะๆอย่างนี้เลย วันหนึ่งทำอย่างนี้แค่20ชุดเท่านั้น
ต่อไปเป็นผัดกะเพราปลาหมึก น้ำมันประมาณ2 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน
20 ชุดปึ๊บ คือดีไหมฮะพี่แหม่มคือเราทำเป็นแบบ pre-order คือเราขายแค่เนี้ยขายแค่วันละ20ชุดเท่านั้นชุดละ200บาท สั่งล่วงหน้ากี่วัน
วันหนึ่งแหละ
คืออย่างนี้ฮะเต็มชามนี่เลยนะฮะเต็มชามเลยสตอแบบนี้เต็มชามเลย ขาย200บาทนะฮะ สั่งแค่วันละ20ชุดเท่านั้นนะฮะ